สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ sanpellegrino นะครับตัวนี้เป็น Italian sparkling drink นะครับตัวนี้ก็ made in Italy นะครับเดี๋ยวชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างตัวนี้นะครับเป็นรส pompelmo นะครับก็อ่านตามส่วนประกอบนะครับเราก็จะได้นะครับน้ำเกรปฟรุตนะครับ 16% นะครับที่เป็นส่วนตัวเนี้ยนะครับเป็นเข้มข้นแบบ 16% นะครับมาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างดูสิว่าเฮ้ย sparkling drink นะครับที่ made in Italy โดยตรงเนี่ยรสชาติจะเป็นกันบ้างข้างบนเนี่ยก็จะมีอันนี้กันไว้นะครับคือถ้าเกิดของไทยมีอย่างนี้ก็ดีเนาะ <laughs> นะครับเพราะอันนี้เป็นอะไรเหมือนกับกันฝุ่นอ่ะเพราะบางทีของบ้านเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมบางทีมันก็เจอฝุ่นนะครับนี่ก็คือเป็นการกันฝุ่นมาปุ๊บเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับคนนะครับที่ยังไม่รู้จักน้ำ sparkling drink นะครับน้ำ sparkling drink นะครับก็คือน้ำนะครับที่มันมีความซ่าแบบอ่อนๆนะครับพูดง่ายๆก็คือว่า ความซ่าของ sparkling drink นะครับก็อยู่ประมาณนี้จ้ะเห็นไหมมันจะมีความซ่าอ่อนออกมานะครับเขาเรียกว่า sparkling drink นะครับคราวนี้ดมกลิ่น เฮ้ยกลิ่นหอมนะกลิ่นหอมนะ คือเป็นแบบมะนาวอ่ะ pompelmo เนี่ยก่อนมันเป็นมะนาวชนิดหนึ่งอ่ะพี่ก็บอกไม่ถูกนะครับมันเป็นชื่อทับศัพท์อ่ะนะครับเหมือนกับอะไรบลูเบอรี่ก็เป็นบลูเบอรี่อ่ะครับมันเป็นการทับศัพท์อ่ะเฮ้ยแต่กลิ่นออกเชิงแบบพวกเลมอนนะโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ อ่ะกินแล้วค่ะนี่รู้รสชาติได้นะครับขอบอกก่อนนะครับว่าอย่างแรกเนี่ยคุณอาจจะมองเห็นฟองเยอะนะแต่เวลากินไปแล้วปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันจะรู้สึกถึงความซ่าอ่อนออกมานิดเดียวนะครับจินตนาการง่ายๆนะครับ sparkling นี้ก็คือว่า น้ำอัดลมนะครับแล้วคุณทิ้งไว้ข้างนอก10 นาทีคุณกินเข้าไปเนี่ยเฮ้ยความซ่าที่เหลืออ่อนก็จะประมาณนั้นนะครับในเรื่องความซ่าอย่างที่สองนะครับเฮ้ย ตัวนี้ทำได้ดีอ่ะมันก็คือเป็นเลมอนนะครับ แบบชนิดหนึ่งอ่ะ pompelmo มันจะอธิบายยังไงดีวะมันเป็นเลมอนแบบมีความเลมอนก็คือหวานนำเปรี้ยวนะครับบวกกับความเปรี้ยวของมะนาวนิดนึงอ่ะนะครับมันก็จะแบบว่าให้ความรู้สึกอย่างนั้นนะครับและที่สำคัญนะครับอีกอย่างนึงคือว่าเฮ้ยตัวเนี้ย หวานเปรี้ยวและขม คุณอย่าลืมนะครับเวลาที่คุณไปกินพวกเครื่องดื่มของฝรั่งอ่ะอย่างเช่นพวกค็อกเทลใช่ไหมเขาจะต้องมีอะไรมีเปลือก นะครับทาข้างๆเพื่ออะไรครับมันจะมีรสขมๆออกมาดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับมันจะมีรสชาติ4อย่างนะครับคือ ความซ่าแบบอ่อนๆอย่างที่สองนะครับมีความหวานของเลมอนอย่างที่สามนะครับมีความเปรี้ยวอ่อนๆของมะนาวและอย่างที่สี่คือมีรสชาติขมออกมานิดนึงซึ่งเฮ้ยถือว่าทำได้ดีนะเพราะว่าถ้าเป็นคุณไปกินนะครับพวกค็อกเทลทั่วไปอ่ะเฮ้ยมันต้องมีรสขมนะครับเพื่อว่าให้มันมีการตัดรสชาติแล้วพวกฝรั่งก็จะชอบนะครับอะไรขมๆมานิดนึงถ้าเกิดคนไทยอาจจะบอกว่าพี่อั้นทำไมมันมีอะไรขมๆมันแปลกๆไม่ใช่จ้ะเวลาฝรั่งเขากินพวกค็อกเทลคุณไปดูเลยเขาต้องเอาเปลือกเอาอะไรเงี้ยมาทารอบๆเงี้ยเพื่ออะไรครับ ความขมไง มันจะรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาตินะครับ ดังนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าพี่อั้นทำไมมีขมๆผมไม่ถนัดอันนั้นคือวัฒนธรรมการกินที่ต่างกันนะครับ คุณอยากรู้ว่าให้เครื่องดื่มแบบ sparkling แบบเกรดดีๆ ใส่รสธรรมชาติพวกเลมอนเป็นไง คุณลองมาซื้อตัวนี้ดูนะ เพราะว่ามันมีรสขมแบบเปลือกไอ้นี้มาด้วย คือในเอเชียไม่ค่อยมีใครทำนะครับ ที่มันมีรสชาติของเปลือกที่มันขมๆติดมาเฮ้ยแต่เจ้านี้นะครับเป็นของยุโรปที่เขาทำมาครับ โอเค ก็ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเฮ้ยเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าส่วนมากที่ไปกิน sparkling drink ที่ทำในเอเชียนะ ทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นที่เพื่อนเจออะถ้าเกิดเป็นพวกเลมอนอะไรพวกนี้นะ มันไม่ค่อยติดรสขมของเปลือกมา เฮ้ยแต่นี่ก็ทำรสชาติติดเปลือกมานะครับ โอเคครับพี่ก็จบการดูคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เรื่องที่ใครอยากสนับสนุนพี่อันนะจ๊ะ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า